สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เปิดโฉมห้าทีมเต็งคว้าชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยเลกที่สองเจลีกญี่ปุ่น กำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ยังลำบากสุดๆนะครับ โดยไม่ลงสนามรวมทุกรายการที่ ญี่ปุ่นมาแล้วมากกว่าแปดเกมติดต่อกันนะครับ ซึ่งโทรุอุรุเกะกุนซือชาวญี่ปุ่นมักจะเลือกเรียวตะโอชิมะและ ยาสุโตะวากิสกะเป็นตัวเลือกอันดับแรกเลยนะฮะและช่วงสำรองที่ลงสนามกลับยังไม่เลือกใช้ชนาธิปสงกระสินลงสนามเอกส่งผลให้ณตอนนี้กลายเป็นกระแสข่าวอย่างหนาหูว่าช่วงเลกที่สองของศึกฟุตบอลเจลีกช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ชนาธิปถึงคราวที่จะต้องย้ายออกจากถิ่นโทรุโดกิสเตเดียมกันแล้ววันนี้มาเปิดโฉมหน้าห้าทีมเต็งคว้าชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยของเราในเลกที่สองในศึกเจลีกญี่ปุ่นนี้โดยสองทีมแรกของญี่ปุ่นที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าต้องการตัวชนาธิปนั่นก็คือวิสเซลโกเบที่หวังดึงชนาธิปแทนที่อินเนสเอเนสตามีลุ้นแชมป์เจลีกในวันนี้และอาวิสปาฟุกุโอกะทีมอันดับกลางตารางทีมที่ได้แต้มห่างฟอนตาเล่อยู่แค่แต้มเดียวและอีกสามทีมจากไทยลีกอย่างกันทรเอฟซีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบีจีปทุมที่ต่างเดินหน้าเพื่อจะชิงตัวชนาธิปเพื่อเข้ามาบัญชาเกมรุกให้กับทีมในฤดูกาลหน้าแฟนช้างศึกคิดว่าชนาธิปเหมาะที่จะไปที่ใดล่ะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อย เพื่อชาติยอมสละชนาธิปสุภโชคชวดโอกาสโชว์ฝีเท้ากับต้นสังกัดในถ้วยลูวานครับ ยอมทิ้งโอกาสชนาธิปและเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจะหมดสิทธิ์ลงช่วยต้นสังกัด ลงเตะนัดชี้ชะตาเข้ารอบในศึกฟุตบอลถ้วยลูวานครับในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้หลังต้องมาช่วยทีมชาติไทยลุยศึกฟีฟ่าเดย์บุกปะทะฮ่องกงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สืบเนื่องมาจากเจชนะศึกสงกสินนะครับปีมิเกอร์คาวาซากิฟอนตาเร่และเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรโดยมีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ประเทศไต้หวันและประเทศฮ่องกงจากการต้องไปช่วยทัพช้างศึกส่งผลให้ทั้งสองคนนะครับจะพลาดการลงสนามในนัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลถ้วยลูวันครับ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนอย่างแน่นอนแม้ว่าทั้งคู่มักจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นจริงในรายการนี้มากกว่าเกมอื่นๆก็ตามนะครับ โดยสถานการณ์ของฮอกไกโดคันเซซัปโปโรอยู่ในกลุ่ม เอ มี สิบ แต้มจากห้านัดผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วแต่ต้องไปตัดสินสุดท้ายว่าใครจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองของกลุ่มส่วนคาวาซากิฟอนตาเร่ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม บี มีห้าแต้มจากห้านัดยังลุ้นหนักว่าจะเข้ารอบหรือไม่เพราะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น ต้องไปลุ้นกับอีกคู่หนึ่งนะครับให้มีผลแพ้ชนะถึงจะมีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้ สำหรับเกมนัดสุดท้ายของทีมเช็คสุภโชคสารชาติจะเปิดรังดวลกับจูโรอิวตะที่สนามซัปโปโรโดมขณะที่ต้นสกัดของเจชนาธิปจะบุกไปเยือนโซนัมเบมาเร่ที่สนามเลมอนแก๊สสเตเดียมฮัชิรุกะโดยทั้งสองคู่จะเตะตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เซเดเยฟว่าที่หัวหอกใหม่บุรีรัมย์เช็คอินถึงไทยแล้ว สวัสดีเมืองไทย รามิลซาดาเยฟนะครับหัวหอกทีมชาติอาเซอร์ไบจันโพสต์ภาพถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีแฟนบอลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแห่เข้ามาคอมเมนต์ล้น ไอ จี หลังจากตัวเตรียมเป็นนักเตะใหม่ของทีม หลังจากที่สื่อกีฬายักษ์ใหญ่ชื่อดังจากอาเซอร์ไบจัน ออกมารายงานว่ารามิล เซดาเยฟกองหน้าดีกรีทีมชาติอาเซอร์ไบจันเตรียมเซ็นสัญญาย้ายมาแข่งขันกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยปราสาทสายฟ้าเตรียมเซ็นสัญญากับดาวยิงรายนี้สองปีพร้อมกับทุ่มค่าเหนื่อยให้กว่าหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ประมาณสามสิบสี่ล้านบาทต่อปีนะครับล่าสุดรามิลซาดาเยฟหัวหอกในวัยยี่สิบเจ็ดปีได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะโพสต์รูปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาโดยใช้ชื่อว่า รามิเรสสิบห้าพร้อมกับแคปชั่นไว้ว่าสวัสดีครับท่ามกลางแฟนบอลกูสิบสองเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวปราสาทสายฟ้ากันอย่างมากมายโดยสำหรับรามิลเซดาเยฟนะครับถือเป็นลูกครึ่งที่มีคุณพ่อเป็นชาวอาเซอร์ไบจันและคุณแม่เป็นชาวรัสเซียโดยมีดีกรีเป็นอดีตเด็กปั้นของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแต่ว่าเล่นทีมชาติใหญ่ไปแค่ห้าเกมเท่านั้นก่อนที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในรัสเซียและอาเซอร์ไบจันและผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรอาทิเช่นรูบินคาซานแทบทอนสเปอร์เซลีนาการาบักคลิยาโซเวียสตอฟซามาราดินาโมมอสโกซาบาต และต้นสังกัดล่าสุดก็คือกลับกลับมาอยู่กับคาราบักอีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่สถิติการลงสนามในฤดูกาลล่าสุดนะครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรลงเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบสาม เกมยิงไปถึง ยี่สิบสาม ลูกกับ แปด แอสซิสต์อีกทั้งเขายังเคยผ่านการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรวมถึงถ้วยยูโรปาลีกและถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาแล้วอีกด้วยรวมทั้งยังติดทีมชาติอาเซอร์ไบจันชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ปัจจุบันลงสนามไปทั้งหมด ห้าสิบสี่ นัดยิงไป เก้า ประตูให้กับทีมชาติ ก็เลยได้ว่าปิดดิวกันเรียบร้อย อัปเดตตลาดการซื้อขายนักเตะไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ใครเข้าใครออก สิบหก ทีมไทยลีกขยับเสริมทัพนักเตะกันแล้วนะครับเพื่อเตรียมพร้อมเพื่อลุยซีซั่นใหม่ เริ่มต้นที่บุรีรัมย์นะฮะย้ายเข้า ไม่มีนะฮะตอนนี้แต่ว่าก็จะปิดดีล ทางด้านของ รามิลซาเดเยฟนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่เมืองไทยนะฮะแต่ก็ต้องรอการยืนยันโดยการชูเสื้อ ส่วนย้ายออกนะครับก็คือโจนาธานบุนกิ ต่อไปเป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับย้ายเข้ายังไม่มีย้ายออกก็คือไมเคิลฟานเคสกาด การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับโอ้ยเสริมทัพเยอะจริงๆนะฮะย้ายเข้าก็มีปฐมพลเจริญรัตนพิรมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญชานุกุลการินเฉลิมศักดิ์อขี ชาลีคลัฟ บารอสทาเลดี้ นาคินวิเศษแก้ว และชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชส่วนไปออกนะครับก็มีเซโกซัวเรสเดวิดโรเชล่า เอเลสดาเลาะ รัตนัยส่องแสงจันทร์ฟิลิปโลโลเบนจามินเจมส์เดวิด ต่อไปเป็นทีมเมืองทองยูไนเต็ดย้ายเข้าทิสตองโดย้ายออกลูคัสโฮซาและเฮนรี่อันยา ต่อไปเป็นสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดย้ายเข้า รณยศ มิ่งมิตรวัน จากเวทีประชุม ย้ายออกนะครับวิกเตอร์คาร์โลโซหมดสัญญายืมตัว จินภัทรลีออเนลสันโบนิยา ต่อไปเป็นชลบุรีเอฟซีย้ายเข้าเบนจามินเจมส์เดวิดยศกรบุรพากลับมาจากการยืมตัว ย้ายออก ฟาอิกโบเกีย เดนิสมูริโล เรนาโตเคลิส ยูบายองซู ดานิโลอเวส เดโกบาดันกา โกจุนกี เจสซี่คอเรน สุมัญญาปุริสาย ต่อไปเป็นปริเทโรเอฟซีย้ายเข้าคาวเมอาคิคารี อับดุลฮาฟิลส์บือฮาเรง มิวมินเลน ย้ายออกชานุกุลกาลินเฉลิมศักดิ์อเค ปิดท้ายกันที่บีจีปทุมย้ายเข้าดานิโลอาเวสวิกเตอร์คาร์เดโซกลับจากยืมตัวชัดชัยบุตรพรมกลับจากยืมตัว จิรพัฒน์ลีออไรอันสจวตกลับจากยืมตัว สุชานนท์มลิซ้อนกลับจากยืมตัวนาราวิทย์อินจันทร์กลับจากยืมตัว ลีดอร์โคเฮนกลับจากยืมตัว ย้ายออก กาซิโอไซส์นาคินวิเศษแก้วเฮเนสโซภูมิภากรวิทยสาเอเนสตูเนสแขวนสตัด ชาตีชิมทะเลแขวนสตัด ประสิทธิ์พดุงโชคเบนอาซูเบล ยูสุเกะมารุฮาชิสวิตไปพรมราช ธรรมยุทธรักบุญและสเตนิโอจูเนีย สุวรรณพัฒน์มิ่งแก้วปิยชนกดาริศกรพันธ์นารีจันทร์ฟาหัดบีลังโล รณยศมิ่งมิตรวัน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ